สวัสดีค่ะ รายการสัพเพเหระ เล่าเรื่องผ่านตำนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านมากันที่นี่ สำนักสักยันต์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดพะเยา ที่นี่เป็นสำนักสักยันต์ที่โด่งดังและมีลูกศิษย์เยอะมาก ผู้คนทุกอาชีพที่นิยมในลวดลายลงอักขระบนผิวหนัง มักจะรู้จักอาจารย์ตู่ บ้านแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ดูแล้วเหมือนอาจารย์จะมีอายุยังน้อย แต่ทว่าด้วยฝีมือและลวดลายในการสักนั้นไม่น้อยตามอายุนะคะ ความโดดเด่นของลวดลายการลงอักขระนั้น จะมีทั้งภาษาขอม ภาษาบาลี และภาษาเมืองหรือล้านนา จึงทำให้มีผู้คนแวะเวียนมาให้อาจารย์ตู่ลงอักขระให้บ่อยๆ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาจากต่างจังหวัด หรือในพื้นที่ก็ดี ที่นี่คือแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเขาในการปฏิบัติงานในด้านกู้ภัย และลูกศิษย์ชาวต่างชาติก็มีจำนวนไม่น้อย ที่บินมาจากต่างประเทศ ตรงมาที่นี่โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ และทุกๆปีจะมีการไหว้ครู ครูสัก ครูยัน เราก็จะได้เห็นลูกศิษย์ทั่วทุกแห่งมาที่นี่ อาจารย์ตู่บอกว่ากฎเกณฑ์ข้อห้ามอยู่ที่ลวดลายที่ลงให้แก่ลูกศิษย์ แต่ที่แน่นอนคือการรักษาศีลสวดมนต์อยู่ประจำ การสักยันต์ของสำนักอาจารย์ตู่นี้ จะมีอยู่เหมือนสำนักทั่วไป คือการสักหมึกและสักน้ำมัน ความขลังของการสักยันต์นั้นเป็นที่รู้จักกันมาก ในจำนวนของผู้ที่มาสัก จากคำบอกเล่าต่อๆกัน จนถึงทุกวันนี้จึงทำให้มีลูกศิษย์เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน หากใครที่นิยมหรือคิดจะสักยันต์นั้น มักจะมาที่นี่ อาจารย์ตู่บอกกับเราว่า บางทีการสักยันต์นั้น มีทั้งผลดีและข้อเสีย ข้อเสียส่วนมากก็คือ ลวดลายต่างๆบนผิวหนัง อาจจะทำให้คนมองในภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดี ว่าเป็นคนสักยันต์ แต่แท้จริงแล้ว คนส่วนใหญ่ที่คิดจะสักยันต์นั้น เขาต้องรู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ไม่ใช่มีแล้ว ไปอวด ชกต่อยเตะตีว่าตัวเองนี้มีดี แต่ที่นี่เราจะสอนให้อยู่ในกรอบแห่งความดี ถือศีลอยู่ในศีลมากกว่า บางครั้งมองมุมที่กลับกัน คนสักยันต์จะปฏิบัติตนได้ดีกว่าคนที่ไม่สักก็มีให้เห็นกันเยอะมาก เพราะพวกเขาต้องอยู่ในศีลในธรรมตามกฎเหล็กของการสักยันต์นั่นเอง หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายไม่มีจริงในโลกปัจจุบัน แต่ตามโบราณแล้ว เรามักจะเห็นชายไทยในสมัยรุ่นปู่ย่าตายาย เขาก็สักยันต์มาเนิ่นนานแล้วนั่นเอง ส่วนเราคือผู้ที่สืบทอดตำรา สืบทอดมนต์ในด้านสักยันต์ เราต้องสืบทอดมิให้เลือนหายไปพร้อมกับกาลเวลา สำหรับนักศึกษาหรือเยาวชนก็ควรจะต้องปรึกษากับผู้ปกครองก่อน ที่จะตัดสินใจคิดที่จะสักยันต์นะคะ เพราะรอยหมึกนี้มันจะอยู่คู่กับเราไปตลอด และบางแห่งก็มีผลกระทบต่อการสมัครงานหรือรับราชการกับยุคปัจจุบันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ